ครับผมน้องเม็กภราดร บัวพรหมครับ อยู่อำเภอยางกลางครับ ก็ อาชีพทำสวนทุเรียนและก็สวนผลไม้ ก็ที่ใช้ไททันเพราะว่าใช้มาหลายตัวเลยครับ ก็ ผูกพันกับยี่ห้อนี้มาพอสมควรครับแล้วก็เลือกใช้ ของไททันตัวนี้มาตลอดมันเหมาะกับการค้นใหญ่ครับเกี่ยวกับการเกษตรขาขายในสวนนะครับผมอาชีพชาวสวน ก็เลยมั่นใจในตัวไททันนะครับช่วงหลังแข็งแกร่งเครื่องยนต์ไร้กาแรง เหมาะสมกับในพื้นที่ลำบากครับขึ้นเขาลงห้วย บุกได้ทุกสถานที่ครับ ประทับใจในการดูแลบริการของพี่หญิง ก็ขอบคุณ ที่ยังติดตาม มาถึงทุกวันนี้ครับขอบคุณมากครับ ถ้าใคร อยากหรือชอบในตัวไททัน ตัวนี้ก็แนะนำให้ไปที่บริษัทชูเกียรติที่กระบี่ครับ ไปที่พี่หญิงบริษัทชูเกียรติไม่ผิดหวังแน่นอนครับ